สวัสดีครับคุณผู้ชม จังหวัดที่เป็นมนต์เสน่ห์แห่งภาคเหนือนั่นคือจังหวัดลำพูน พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วน้องนัทรออยู่ ตี๊ดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นัทและ Isuzu D-Max อยู่ที่จังหวัดลำพูนค่ะ และพลาดไม่ได้เลยที่จะพาทุกท่านมากราบวัดพระธาตุหริภุญชัย ได้เวลาที่นัทต้องไปเยี่ยมผู้ใช้ Isuzu D-Max แล้วล่ะค่ะ พี่ปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งามแต้งามว่า
มีอะไรแบบเป็นเมนูแนะนำไหมคะ
ก็จะเป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่
พี่ปูจะไปซื้อสตรอเบอรี่จากที่ไหนล่ะคะ
สตรอเบอรี่นี่คือเราซื้อมาจากอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
ไปซื้อยังไงคะ
ก็ขับรถ Isuzu D-Max ประทับใจ Isuzu ตรงที่ว่าเกาะถนนเนาะเวลาเราขึ้นดอยขึ้นเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราถึงร้านวัวหันอินเตอร์แล้วค่ะ เมนูเด็ดของเราวันนี้ก็คือ จระเข้หัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มีส่วนไหนที่บอกว่าอร่อยที่สุด
ตรงโหนกแก้มนี้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนของบ้องตันหรือว่าที่โคนหาง
หนูมีของไปฝากให้พี่โกะด้วยแหละเดี๋ยวจะหาว่าหนูใจดำแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย
โอ้โห ขอตัวไปกินจระเข้หันก่อน
ดาวเหนือยืนยันปิกอัพต้อง Isuzu D-Max